สวัสดีค่ะพี่น้องมากินไอติมแท่งละ5 บาทกันจ้า
ขายแท่งเท่าไหร่ไอติมไอติมแท่งเท่าไหร่
5 บาท 5 บาทเนี่ยไป
พ่อค้าพ่อค้ากินอะไร
เป็นขนมจีน
กินกับไก่ย่าง
ยังไม่มี
อร่อยไหมอร่อยไหม แซ่บปะ
เริ่มติดคอแล้ว
ถามว่าแซ่บไหม เอาสุดท้าย
อร่อยไหม พ่อค้าไอติม
เนาะ อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
เออจะมาถาม ไม่ใช่ให้ราชบัณฑิต
สองแท่ง อันนี้เหลือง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 ๆทุเรียน ตัวดำ เอิ้น เพิ่นกินน้ำแน่
นะเยี่ยมกันฮ้อนๆเย็น อากาศร้อนๆกินเย็น
ไอติมเย็นๆน้ำพ่อใหญ่ด้วยจ้า แท่งละ5 บาท ทักทายค่ะพี่น้องขายของใกล้สิหมดแล้วล่ะจ้า มันยุ่งมันหน่วยมันอย่างแน่พวกพี่น้องเลย ใกล้สิหมดแล้ว จะใกล้ซ่องใหม่ โอ้เห็นตั้งด้านเตี่ย
ด้านสิ
ตั้งด้านบ่จ้า โอ้ข้าวเหนียวบ่มี ข้าวเหนียวเมิดจ้า จ้า แล้วพุลานาอายุอาคารหนึ่งเด้อ จ้า
อยู่ถึงอาคารยังอ่อนดี
เอาละค่ะคลิปนี้ก็ ขอฝากไปสำนีเนาะจ้า กินไอติมแท่งละ5 บาทน้ำกันจ้ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก็บ่ไม่เยี่ยมหรอก
<laughs>
เดี๋ยวก็วางละ
นั่งกินไอติมกินข้าวกันค่ะพี่น้อง แดดร้อนเมีย ไอติมกำลังแซ่บเลยยายต่อม ขอโทษขออภัยนะคะ
แม่จะเป็นนางฉันว่าไป
กินบ่ปากบ่เว้า แดดร้อนๆพี่น้อง คลิปนี้ก็
กินเลยเนาะ
ค่ะเนาะพี่น้องกินบ่ปากบ่เว้ายายต่อม